สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะมานำเสนอแนวทางตัวเลขตำลาวสู่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม เอาคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวของพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะครับตำลาวของพ่อเสริฐครับ เมื่อว่าหันกับ เลข เด่นของเพิ่นก็ถือว่ามากครับพี่น้องเนาะเด่นรองกันรูดครับผมครับที่เด็ดของพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะ ครับก็อย่าเผลอเด้อครับผมครับแต่ว่าเสียดายครับพี่น้องเนาะเลขธูปครับเพิ่นส่งให้มาที่หลังครับผมก็มาแชร์ลงคลิปไปแล้วครับ ก็เลยบ่ได้ลงให้พี่น้องซี่เบิ่งครับ เอาจังจังใดก็มาว่ากันต่อครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาว ของพ่อเสริฐเด้อครับผมครับ เข้าตัวกัน ศูนย์ครับพี่น้องเนาะหัวบังหันครับผม ครับ แล้วก็รูดห้านะครับพี่น้องรูดห้า เลขออกสี่ห้าห้าสี่ครับพี่น้องเนาะก็ถือว่า รูดเข่าครับผมครับ ส่วนเลขถูกก็คือสี่ห้าสองหรือว่าสองสี่ห้าเนี่ยครับผม ครับเป็นที่น่าเสียดายครับผมพอส่งมาประมาณบ่ายสองครับผมเขามาเชียร์ลงคลิปไปแล้วครับ เอา กะมาว่ากันต่อครับพี่น้องเนาะตามลาวพ่อเสริฐงวดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกสิบแปดครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอนำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณพอเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำเล่ากับพ่อเสริฐกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ครับผม ครับผมสวัสดีเช่นกันครับ
ครับโอ้เธอจะได้เวลาตรงกันเนาะพ่อ
นะ
ครับ
ธรรมดา
เธอจะได้อัดคลิปครับ
เออ รัฐบาลไทยกับพร้อมแล้วเด้อกับที่อัดเมื่อได้กับอ่า โทรมาก็ย่ำเว้นว่างนี่ย่ำเว้น
ครับพ่อ
อ่ารัฐบาลไทยงวดนี้รู้สึกว่าจะมั่นใจเยอะ
ครับ
อ่าไปตามแนวทางลาวพัฒนาซะก่อน
ครับผม
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นโศกมันใส่วันศุกร์นี่
ครับ
วัน วาเลนไทน์บ่แม่นบ่
วาเลนไทน์ครับผม
แม่นวาเลนไทน์
<laughs> ครับ
แต่ว่าแต่ว่าเรียกบ่มีเกี่ยวกับวาเลนไทน์นี่ล่ะ
บ่มีหนึ่งซีเลยมาพ่อ
บ่มีแต่ว่าใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่แต่บ่มี
<laughs> ครับผม ครับ
ฮะ เอาลาวพัฒนาวันที่สิบสี่เดือนสองปีหกแปดวิ่งเด่นศูนย์
วิ่งเด่นศูนย์
รองสาม
รองสาม
กันเจ็ด
กันเจ็ด
รูดหก
รูดหกครับผม
อ่า ชุดชุดชุดเด่นล่องกันมีโอกาสกอดข้อกันมาก
อ๋อครับผม
เออหรือว่าหรือว่าหรือว่าชุดสี่ตัวเนี่ยมีโอกาสวิ่งกันได้
ศูนย์สามเจ็ดหก
แน่
ครับ
มีโอกาสวิ่งกันได้แต่ว่าตัวรูดเป็นหก
ครับผม
สายเอฟซี สายวิ่งสายรูดกับวิ่งไปอยู่ที่หกนั่นแหละ
ครับผม
อืม เอาจับคู่บนอ่าพ่อเสริฐจะให้ทั้งช่องอ่าสายละหกหางอ่าให้ซุ่มทั้งในกลุ่มกับเบื้องชุดเต็มสูตรกันมีเก้าหางที่เก้านั่นแหละ
ครับผม ครับ
แต่ว่าให้ทั้งช่องอ่าไอ้บนหกหางล่างหางน้อยก็ถือคันมันจะถือคันมันจะบ่ถือหลายมันก็บ่ถือคือเก่า
อ๋อ คัดมาให้เลยพ่อ ครับผม
แม่นแม่นอ่ะเอาสามหก
สามหก
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สี่หก
สี่หก
สองสาม
สองสาม
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เอาเน้นๆอยู่สามเจ็ดกับสามหก
ครับผม
อ่า
สามเจ็ดกับสามครับผม
อันนี้สายบนนะ อ่าสายล่างสามศูนย์
สามศูนย์
สี่เก้า
สี่เก้า
หกหก
หกหก
สามสาม
สามสาม
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
อ่าเน้นสุดๆก็อาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดกับหกหก
เบิ้ล
แน่น
ครับผม
มันบ่มันบ่แม่นมือเบิ้ลหรอกแต่ว่าแนวทางมันอ่าน่าจะออกเบิ้ลเพราะว่ามันทิ้งช่วงแล้วมันน่ามันน่าจะเห็น
แต่ว่าพ่อก็บ่ได้รูดเบิ้ลเนาะ
แม่นบ่ได้รูดเบิ้ลมื้อนี้บ่ได้รูดเบิ้ลเด้แต่ว่า
แต่ว่างวดงวดนั้นรูดเบิ้ล
แม่นคันมื้อนี้พอเสร็จว่ารูดเบิ้ลนะก็คือเบิ้ลโลดคันพอเสร็จว่ารูดเบิ้ลรูดเบิ้ลมันเบิ้ลโลดแต่ว่าคัน
<laughs> ครับ
คันคันบ่ว่ารูดเบิ้ลเนี่ยมันมีโอกาสมามีโอกาสบ่มานะแต่ว่าที่เนี่ยถ้าถ้ามันมาเบิ้ลก็น่าจะเห็นหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดนี่แหละ
อืม ครับผม
การมาเบิ้ลอ่าบัดทีนี้ก็ชุดอ่าสามตัว
ครับ
อ่าสามตัวพ่อเสริฐก็จะให้ไปสี่หาง
ครับผม
อ่าหกสามเจ็ด
หกสามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
ห้าสามหก
ห้าสามหก
แล้วก็หกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้า
อ่าสี่หางนี่เน้นสุดๆนี่คืออ่าหกสามเจ็ดกับศูนย์สามเจ็ด
หกสามเจ็ด ศูนย์สามเจ็ด ครับ
แม่นแม่นแม่นพี่น้อง เอฟ ซี อ่าเอาสามารถถ้าถ้าถ้าโตสามเจ็ดที่มาบนมีโอกาสแตกสามตัว
อืม ครับผม
ถ้าถ้าสามเจ็ดมาบนมีโอกาสแตกสามตัว
ครับ
หรือว่าสามหกอ่าสามหกถ้ามาบนก็คือกันมีโอกาสแตกสามตัวภาวนาว่าจะขันมาบนขันมาหนึ่งเจ็ดหรือว่าขันมาเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนี่บ่มีโอกาสแตกสามตัว
ครับ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าพอเสร็จฟันธงเลยว่ามื้ออื่นนี่อ่าตัวตัวร่องกับตัวตัวร่องกับตัวรูดอ่ะน่าจะเห็นมื้ออื่น
ครับ ลองสามรูดหก
แม่นตัวร่องกับตัวรูดมาเห็นบางที่มันก็อาจจะมาตัวเด่นก็ได้
ครับ
อ่าสำหรับไอ้พี่น้อง เอฟ ซี หมู่บ้านนี่พอเสร็จอ่าลง ลงอ่าในในไล่ไปให้พี่น้อง
เลขธูป
เอฟ ซี พอเสริฐทำพิธีไหว้ครูว่านมือเดือน
ครับ
วันเพ็ญเดือนสามอ่าจุดธูปขออาจารย์พรประเสริฐเพิ่นให้อ่า สองห้าสี่
ครับ
ก็บอก เอฟ ซี เพิ่นอยู่ลงในคลิปก็บอก เอฟ ซี เพิ่นที่ว่าไปลาวก็ได้เด้อไปรัฐบาลก็ได้เพราะว่าคันไปรัฐบาลนี่คันไปรัฐบาลให้เอาให้เอาสี่ห้าสอง
ลาวเลย
แต่ว่าคันไปลาวนี่สองห้าสี่
ครับ
เลขว่านนี่ เพราะว่าทำพิธีทุกปีเพิ่นจะให้แม่นทุกปีไหม
โอ้ เสียดายนะพ่อ
อ่าโดนๆตัว
บ่ได้ลง
เอฟซีก็ได้ก็พากันได้หลายอยู่ผู้ใดก็ได้หลายอยู่ผู้
ในไลน์นะพ่อครับ
ผู้ ผู้บ่ทันก็บ่ทันเพราะว่าพอเกิดลงลงคลิปตอนเช้าลงคลิปให้น่ะมันบ่มีตัวเลขบัดนี้มาคิดพ่อว่าเอาเอาตัวตัวเลขมันอยู่อีกคลิปนึงว่าไล่ลงอีกรอบนึงมาเนี่ย
อืม
มันมันเลยคำแต่ผู้ลางคนก็เห็นผู้ลางคนก็บ่เห็น
ครับ โอ้เต็มเต็มเลยเนาะพ่อ
แม่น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  กะอ่ารัฐบาลไทยงวด งวดสีมานี่ แฟนคลับของประเสริฐสายรูดสายเบิ้ลเตรียมไว้
ครับ
รัฐบาลไทยนะ
ครับผม
สายวิ่งสายสายรูดสายวิ่งสายรูดสายเบิ้ลนะรอไว้ว่าประเสริฐสิฟันธงตัวไหนให้ รับรองว่ามีเฮรัฐบาลไทย
อืมครับผม
อ่าเอาประเสริฐเน้นให้อีพี่น้อง เอฟ ซี เน้นไปอยู่ที่หกสามเจ็ดกับศูนย์สามเจ็ดเด้อสำหรับลาวพัฒนามืออื่น
ครับผม
อ่าให้โชคให้มานให้ร่ำให้ด้วยเฮงๆปังๆกันทุกทุกคน
ครับพ่อ
ในวันแห่งความรัก
อัน แล้วเลขธูปที่ที่ออกอีกบ่พ่อนี่
เลขทูปนี่พ่อเสริฐตัวหาสองฟันไปรัฐบาลไทยอีกจังหวะ
อ๋อไปรัฐบาลไทยแล้ว
แม่ก็ก็คือพ่อเสริฐบอกว่าเลขทูปนี่อ่า คันไปรัฐบาลไทยนี่คือสี่หาสองนะแต่ว่าคันไปลาวนี่คือสองหาสี่หรือว่านี่นะ
ออกไปแล้วเนาะพ่อ
อ่าออกไปแล้ว
ครับ
บัดที่นี่ก็ กก็มันออกมันออกสี่หาแล้วมันก็เลขใช้สามหกกันแหละ
อ๋อนี่แหละ
แต่เลขในสามหกนะเลขตัวเลขนะ
ครับผม
ถ้าถ้าถ้ามันจะออกเกี่ยวกับตัวศูนย์หกหกศูนย์กับหกหกก็ได้
ครับ
อ่ามันบ่เบิ่งยากนี่ตัวเลขครับมันสิมาตามสูตรมันน่ะ หรือว่าจะเป็นหนึ่งหาหนึ่งเจ็ดประมาณนี้ยึดเจนี่แหละ
ครับอยู่ในนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ แมนแมนแมน
โอเคครับผม
อ่าอ่า
เอา มื้อนี้เขากะได้พ่อนี่เขาดึกบ่
เขากลางคืนเราจะเขาจะว่ามีเวลาได้คุยน้ำกันนี่เรามีเขากลางคืนนะ
ครับพ่อ
มันมีช่องว่างอยู่เพราะเขาขึ้นเพ้ราะอาทิตย์หน้าเพราะเธอเขากลางคืนบดบดอาทิตย์แต่ละอาทิตย์หน้าน่ะ
โอ ครับ
นะอันนั้นจะได้อัดคลิปทุกทุกทุกไฟแหละ
ช่วงเวลานี้นะพ่อได้ครับผม
กับเอฟซี เอฟซีก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าเอาพ่อคือบ่ไปลงคลิปเสียงเอาเพิ่นทักโทรไปหาเพิ่นอยู่เพิ่นบ่ว่างมันบ่ตรงกันก็เลยบ่ได้ลงเสียซั่นเนาะ
<laughs> ครับ
ได้ส่งแต่ตัวเลขไข่ซั่นเนาะ
ครับผมเอา
อ่าเลข
ประมาณนี้
เลขลาวสตาร์ก็เข้ามาสามมื้อติดว่าได้เข้าบนล่างมื้อนี้หลุดมื้อนี้ลาวสตาร์มื้ออื่นบ่น่าจะหลุดว่าเดินดีกัน
ครับ ครับผม
ลาวสตาร์ก็เดินดีกัน
ครับ
เอาเอาให้พี่น้องเอฟซีเป็นสวกมาเด้อลำด้วยลำด้วยทุกผู้ทุกคน
ครับพ่อขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวพ่อเสริฐมื้อนี้ได้ยินเสียงเด้อครับผมครับ วิ่งเด่นศูนย์รองสามกันเจ็ด รูดหกครับพี่น้องเนาะรูดหกครับผม สองตัวบนสามหกสามเจ็ดสี่หกครับผม สองสามหนึ่งห้าและหนึ่งเจ็ด ก็จะมีเน้นเป็นสามหกกับสามเจ็ดนะครับผมเพิ่นก็เน้นย้ำตลอดครับพี่น้องเนาะระวัง เด่นรองกันรูดจะกอดคอกันครับผมสามหกสามเจ็ด สองตัวล่างสามศูนย์สี่เก้า เลขเบิ้ลครับพี่น้องเนาะหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ ครับเลขล่างเพิ่นจะเน้นไปที่เลขเบิ้ลนะครับผมหกหกกับเจ็ดเจ็ด สามตัวบน หกสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ด ห้าสามหกหกหนึ่งห้าเน้นไปที่หกสามเจ็ดหกห้าศูนย์สามเจ็ดครับผม ครับ ก็เท่ากับว่าพอนี่มักเลขสามเจ็ดครับพี่น้องเนาะหรือว่าสามหกนี่แหละครับผม เอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องตำลาวพ่อเสริฐครับผม เลขไทยเพิ่นกับว่าจะให้แตกครับพี่น้องเนาะจึงค่อยไปรับชมกันครับ ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์ พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันตำลาว สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ